ไฟฟ้าถึงว่า
นี่ กับสวัสดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านโอ้ตาย โอ้ยเปิดออกมากันมันสนิทมักสไลเดอร์แล้ว
สวัสดีน้อง
ก็ก็
สวัสดี
เจ้ย
ไฟฟ้า
เอ้ามันดีนี่ฮะแหละ ไปแล้วบ่จ๊ะ ไปแล้วเรียบร้อย นี่ยังฮะ
แล้วเครื่องมันขึ้นลงมามันจะหาตัวใหม่
นี่ยังอ่ะ
บนฟ้าอยู่
เอามันบ่อนถ่วมโดด สวัสดีเด้อ เอฟ ซี บ่ว่าทางฝั่งไทยฝั่งลาว หรือว่าอยู่ต่างประเทศ พอๆกันคือเก่าพี่น้องสองสาวบัวไล จะไปอันอยู่เลิกเด้อย่านเด้อ พอกันย่ำคำย่ำ แดดสิแก่นี่ พากันมา หาอยู่หากินพาลูกพาหลาน หาอยู่หากินอย่ามาได้อะอย่ามาได้เลิกได้ลูก
พ่อฟอง
หืม โอ้ เท้ากีดเท้าเจ้ยเอาเอา
สบายดีป่าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่มี่เด้อฝากติดตามช่องแม่มี่เด้อ
อืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่มี่ในเด้อลูกชายเธอว่ะ อย่าลงเลิกได้ลงเลิกได้จ้อย จ้าจ้าจ้ามาพี่มาพี่ ไม่ยัง
ปลา
ปลา อย่าลงหันอย่าลงอย่าลงลูกละ มันเลิกบ่ได้นะ มันตะเลิดลงหันแล้วเว้ย ไปสิไปเอาทัน ย่านเด้เฮ้ย ผู้เท่าเจยเท่ากีด ผู้ไปไล่ป้าอยู่เทิงผู้มาลูกละ
ไหลมาก มันของเจ้าของนะ
อย่าอย่าอย่า แน่ก็ขึ้นนะแม่บ้านี่ คือบอกเกาะ
มนุษย์จะมนุษย์
พาลูกพาหลานหาปลา ตึกเหือใส่มอง
สิได้ จะทำกักเป็น บกม บกมสลามสัก
อืมเอาเอาเอา บกวมสลามจ้ะ
บ่
มันบ่อนแต่ในหันแล้ว บุยบุย
บกมสลามบ่เป็น
ไปหาเล็กไผ่พะเทาอ้อนกับอันนั้น ขึ้นมาลูกขึ้นมา
กินออก
อืมได้แล้ว ย่าน เบิ่งเด้อย่าน้ำเด้อ ถือเอาในเกิบนี่ ป่ากล้วยเฮา เพิ่นจะเข้าไปตัดอ้อยกิน พูดต้นนั้นมันแก่ต้นทางในนะ
เอาตัวนี้บ่ใหญ่เหรอ
อืมเอาละ
บ้านเดียวหอย
พาลูกพาหลานหาอยู่หากินยามแลงพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่าลุง
ตึกแห แล้วก็ได้ปลาสองสามตัว ปลากะเนาะยามเขาปล่อยตามอากาศเดี๋ยวแต่ว่ามัน ยามพ้นเวลาน้ำลวดลวดแต่คันพายมันก็ไปน้ำ จักมีหลายมีหน่อยสำได้ เพราะว่าเฮาก็บ่มีแบบว่า ทุน บ่มีทุนอัน ปล่อยซื้อซื้อมาปล่อยปานใด เฮาก็เท่าที่เฮามี พอได้อยู่ได้กินพอบ่ได้ซื้อ หากมีแต่ก็มีแต่ปลาจีน ปลาตะเพียน ได้อยู่บ่เนาะ
เออได้ยังมันมาก้มแต่มันหยง
หยงบ่ มาเจอได้ปลาคอใหญ่ มาเจอได้ได้บ่เนี่ย
บกบกเบิดเบิดเบิดนี่ก็ป้าอีกนะ
ว้ายวิ่งปลาคอ อืม เบิ่งพี่น้อง ปอปลาคอใหญ่
เอ้ารถไฟบ่ได้กินนะ
เออรุดไปบ่ได้กินซ้ำมาลูกชายวะ อ้าใหญ่ช่ำมิน สมแคนบักไง
จับดีๆจับดี
ปะเจียได้ได้เอ้าเอ้า ย่านมันไปกับบ้านนั่น ปลาคอใหญ่
แล้วก็หลุดมือนี่ห้อยเรียบร้อยแล้วนี่
ปลาคอปลาคอเอาหยากอยู่แล้ว
ๆบ่แม่นโดนขึ้นมาหลายมั่ง
บ่แม่น
บ่แม่นมันคือสิไปอยู่ในได้
ตัวเฮาลอยมันน่ะตัวน้อย
ตัวน้อยคนนี้
อืม ปลาขอโคตรใหญ่เลยพี่น้อง ปลาขอใหญ่พูด เอาขึ้นมาขึ้นมาไอเอาขู่มา
พวกมันก็บ่อยู่เด้อ
ขู่ไปไว้อยู่พูดแล้วอยู่ไหนนะพู เอาใส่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 กระตาป่ะ พูนจับยิง จับได้ได้ปะเนี่ย ปลาปลาคอใหญ่ ยัง จับสอง ปลาคอใหญ่ อย่าใส่กระถางนะเจ้ามันจะไป อืม ผักมกใส่ผักหอมหลายๆเนาะ แมน ใส่ไข่มดแดงโอ้กู ก่อกองไฟไว้ เอาใส่ต้นนั้น เออใส่ต้นนั้นแล้ว อันนี้แม่จีนั่น ทางนี้ก่อกองไฟ ไว้ย่าง ฮอดฮอดนั่นนั่นนั่น ทางไหนยังหาอยู่ ปลามันอยู่ในสลามันเบี่ยงออก
แล้วจะไหนอีอันนี้ไปอีลอก
สบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
ไปที่ปะลุ
<laughs> พอพอว่าแม่แม่
รวมแต่ว่า
<laughs> อ่ะไหมคะ ตัว
เอ๊ะตกน้องอยู่เลย
มาเด้อไปทางอ้อนมาเด้อ
เร็ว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 เล็ดเล็ด
อืม
อะไร
ปิ้งปลา
ไข่
ปลาพี่น้อง
ไข่ปลา
ไข่ปลา ปลาไข่
มาเด้อมาเด้อปลาลุง
แจ่วบะกอกพี่น้อง
อือ
เอาของมายังมาพี่ดูอ่ะ มาบัง เออเออ
บุรีโอกาสลูกนอน
ลูกเพนนอนซื่อๆดอกเพนจังมาได้
แม่
หาเครื่องจะได้มากินอันป้าน้องเฮา กินแนวนี้ได้พี่น้องมาจังแซ่บ มันมันแบบ ปลาสดๆเลย ฮะ
อ้าว
อืมคุณหยง เออปลาขอปลาขอเออ ปลาขอเออ ไปมกนะ พอเจอไอ้ปลาขอ ออกเลยเนาะ
มาได้ไง
นี่
ห่วงอย่าง
นี่หน่อยหนึ่ง
หาน้ำล้างแล้วบัด
ล่างคืออะไร
เขาเขามีคือไปนำ
ล่างนี่น้อง
อันนี้อันนี้ แฮปปี้บอกให้ลงไป กินปลาได้โอกาสแล้วว่ะได้ลูกนอน
พอดีลูกนอนพอดี
โอ้ยหนอ ลงไปก็ได้
แซ่บพี่น้อง
กินรถไฟฟ้ามาสิ
เดี๋ยวกินน้ำกันเดี๋ยวปลาลุง
ที่ฉันหมุนไฟฟ้า
ขี่รถน้องขีดเหยียบร้อยมาเลย ยืมไม่ได้ว่ะ
เหยียบร้อยมันธรรมดาเหยียบร้อย
ก็เป็นตะหัวเนาะ
ปุ๊บเอาไหม
อัน
แล้วล้างมือเลย คือเอากระตาลงไป ขูกกระตาลงไปสิ
กินขาไปดู ขามันลูกกำดาน
คนน่ะพามันลูก
อย่าลูกกิน
อืม ถ้าเราบ่ได้มีลูกน้อยเราบ่ได้พา
<laughs> หัวลูกน้อยยังอยู่ในท้องค่ะ
ไม่เดี๋ยวบัวได้นะ พวกมา พวกมาช่วย
เด้อแม่เฒ่าอ่อน โอ้ย
ไม่รู้สึกไล่ครับบ้าน
อือหือ
ปิ้งปิ้งปิ้ง
บรรลุเพิ่นบรรลุเพิ่นออกมาเพิ่นก็อันนั้นแล้วบรรลุ
อยากลูกน้อย
อยากลูกน้อยจุบมันนะ
อืม
เบิดไปทางใดดอก นางจุ่มกันอยู่แหละเอาลูกจอดเอาลูก
ไปแล้ว
หืม
ไปละ
อะไรนะ
ป้าน่ะกินเนี่ยนี่แหละพี่น้องแซ่บ
มากินควบด้วย
กินค่ะ
ปิ้งฮ้อนๆ
ของเขา
แซ่บ
คืนได้ว่าบ่ายเจอ จากเด้อ
จอมก็ไม่ก็เกาะนะ
ไม่ต้องใหม่หนูชักเด้อ
ป้าจะตั้งร้านนะ
กินไป ต่างลาย
ตาย
ปลาตะเพียน
ความดำ
หืมปลาหมา เอามาลูก
จนดำ
อืมน่าอยากใช้มือกันนะ
โอ้อือหื อ
บ่เป็นหยัง
มันจะกิน
อืมพี่น้อง
มาค่ะมี่
ขอนำ
มามา
เนี่ย ควัน ขางข่อยนี่เขามาโลด
เอาก็ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ยิ่งเขามาโลดยังกินอ่ะ
อืม เรื่องกินในเรื่องใหญ่เห็นบ่
การ
การการเอาลูก
สวัสดีป่าลุง
กินปีกปลากับลูกหลานพี่น้องเอ้ย
ไม่มีเป็นอย่างกับหมูแดง
ไม่มี <laughs> ลงมาไปแหย่หมูแดงซ้ำ
คือหมักว่าให้ อยากกินอะไรก็พี่ บ่พี่
จะมีเอากะกางมันออกบ่แม่นหยังดอกบ่ลุงกางมันลาย
อืม
อย่ามันปักคอ
กากปลาหลายนะพี่น้อง
ไป
ปล่อยปลากับพ่อได้กินแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ยามนี้ก็พอได้จุ่มอยู่น้องบ่
อืม
ขึ้นหลายปล่อยหลาย
อืม
ขึ้นลายๆนะปล่อยลายมันขึ้นอยู่นะ โศกมีขึ้นลายปีนี่ ตามปล่อยเต็มหน่วย
แซ่บพี่น้องเอ้ยแจ่วก็แจ่วมะกอก ก้อยมาแต่เฮือน อืม
ก็ว่าน้องเจ้าบักเลิกๆนี่คือเพียงฮะ
เอ้า
บ่
มันแคบ
แค่มัน
มันเป็นตะผักเลย
อืม
ก็ลงเลิกอันนี้มันก็เลิกแล้ว
เอาลงเลย มือมือมันจะเห็นอยู่บ่
ยืมมือ เอาไหมกัน
ยังบ่เห็นซับ
มันรวยยังบ่เห็น มันรวยยังบ่เห็น
อารมณ์รวย ว่ามันตึกกัน
อืม แต่บ่ฮู้ แต่บ่เก่งอยู่
ตอนตอนเอาบุเกียวมาเดี๋ยวเรามา
โตไปโตมาเลยบ่
กินพวกมันห่อนจะเป็นแซ่บ เบิ่งก้างเลยเด้อ
ข้าคอแล้วไป ก็ปั้นจัดแล้วบ่
ค่าข้อนี่มีเผื่อสิลง
โอ้ย มันผัดเป็นเหงี่ยม
แม่น
ก้างนะ
น้ำพายลายอยู่
อืม เอือเอือเอือ
เอ้า
ลงเกลือ
อ๋อมันก็คุมอยู่ได้เลย มันคุมดิน
หึ
มองอันนี้มันคุมอยู่แล้วมันคุมดิน
ชื่อใครก่อน
หึ
มันถือเป็นปลา
แฮมมอง ตา
คอปลาหยังมันก็อยู่
ตาเอามามาของ เบิ่งมาเก็บมาตัวแห้งมาคุยก่อน อ๋อ
งามก็แหกใกล้
งานสิเก็บมาเถอะให้
มิว แหกใกล้ๆนี่ น่ะนี่ ปลาอย่างไปไปเจอ
มาขอต้นนะถ้าเสียไปมก
เพราะว่ามันหายเขาก็โทรมาเลย
สิเมื่ออะไรวะสันน้องมิวค่ะนะ กินอิ่มสิเมื่อเลยค่ะ
กินอิ่มเลยเสียนี้ได้ปะเนี่ย
เฮากสิเดล่าแหละพี่น้องยินดีแม่มุตะโคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่สบายด
บ้าน
สบายด
สบาย
ี
ีสบายดี
ดี